คลิปนี้ก็มาชม พระสมเด็จนะครับนะ พิมพ์ใหญ่นะครับยุคต้น เป็นเนื้อขาวงาช้าง นะครับนะหรือเนื้อขาวดอกมะลินะครับ เดี๋ยวมาซูมให้ทุกท่านชมกันนะครับเนาะ ชัดๆเลยนะครับนะ มาดูความเป็นธรรมชาติของเขานะครับ อย่างนี้ไหม อย่างนี้แหละนะครับเนาะ นี่ผมให้ท่านชมนะครับนะ ก่อนอื่นความเป็นธรรมชาติเราก็มาชมที่เนื้อก่อนนะครับเราก็มาดู รอยหนอนชัยอะไรเจาะนะครับนั่นเนี่ยที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับเนี่ยเป็นหลุมบ่อๆตามองค์พระตามซุ้มนอกซุ้มนะครับทางโค้งทางข้างเนี่ยใช่หมดเลยนะครับนะหลุมเล็กหลุมใหญ่ นะครับเป็นรอยหนอนชัยอะไรเจาะนะครับ แล้วก็เม็ดแดงนะครับนะนี่ เขาจะมีอยู่ทั่วไปนะครับนี่ แล้วแต่เขาจะอยู่ตรงไหนนะครับเนาะเพราะว่าเป็นเนื้อมวลสารนะครับ ปั้นคลุกเคล้าใส่กันนะครับเนาะหลวงปู่ท่านทำแบบนั้นนะครับ หัวพิมพ์เนี้ย เป็นพิมพ์เนื้อขาวดอกมะลิหรือเนื้อขาวงาช้างนะครับนะนี่ ที่ผมให้บอกท่านให้ชมเนี่ยจะมีเส้นเล็กๆมาเชื่อมเส้นซุ้มนะครับนะ นี่ เห็นไหมครับมันเหมือนกับมีอะไรมาคั่นอยู่นะครับเนี่ยแต่ว่าลอกออกไปนะครับเห็นน้ำดำอยู่เนี่ยนะครับ สึกล่อนออกไปนะครับนะแล้วก็มาดูเส้นครอบแก้วหรือเส้นบังคับนะครับเนี่ยเห็นไหม แทบจะไม่เห็นเลยเห็นไหมครับเขางอกประติดประต่อกันมาเลยนะครับเนี่ย มาเนี่ยเห็นไหมครับนี่ ลงมานี่เลยนะครับ เขาเรียกเส้นครอบกระจกหรือเส้นบังคับแม่พิมพ์นี่แหละนะครับ แล้วทีเนี้ยแทบจะไม่เห็นเลยเห็นไหมครับเนี่ยเขางอกติดต่อกันเหมือนก้อนเมฆเลยเห็นไหมครับแทบจะติดซุ้ม แล้วดูซุ้มนะครับเขาจะมีกิ่วเห็นไหมครับเนี่ยกิ่วเล็กใหญ่ เห็นไหมครับเหมือนงู กินเหยื่อเนี่ยเห็นไหม เหลี่ยมนอกนะครับหรือเหลี่ยมเส้นในเนี่ยนะครับรอบนอกรอบในสังเกตดูเขาจะมีขยุกขยิกเขาจะวิ่งไม่ตรง แนวนะครับ แล้วดูผนังทางข้างเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยหลุมๆสูงๆสูงๆต่ำๆที่เห็นก็ขาวขึ้นเป็นจุดเป็นจุดเป็นก้อนเนี่ย นี่คือที่สูงนะครับนะ เนี่ยที่ผม ทำไมถึงว่าเหมือนก้อนเมฆนะครับดูไปดูไปเนี่ยนะครับดูไปดูไปก็เหมือนภูเขานะครับดูไปดูไปก็เหมือนกับ โขดหินอ่อนนะครับนะแถวท้องร่องบนเขานะครับนะ รอบๆพระเนี่ยที่เห็นเทาๆอยู่เนี่ยนะครับเนี่ยในซอกของซอกแขนเนี่ย พวกเนี่ยผมเรียกไขนวลเทานะครับไขนวลเทาตัวนี้ก็ออกมาจากในเนื้อพระนี่เนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นน้ำมวลสารของเนื้อพระนะครับนะ ตอนใกล้จะแห้งเขาก็จะ ไหลลงไปรวมๆที่ต่ำนะครับรอบๆพระ เนี่ยรอบฐาน ซอกฐานอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ เขาจะไปแบบนี้นะครับ เป็นของมรดกตกทอดนะครับนะ พิมพ์เนี้ยเกศทะลุซุ้มนะครับเห็นไหม เนี่ย พิมพ์เนี้ยกกเกศเนี่ยเขาจะใหญ่นะครับ ไปทางปลายเขาจะสูงนะครับนะเล็กลงไปเลี้ยวไปนะครับ ทีนี้ผมให้ท่านชมข้างนะครับนี่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมคมเหลี่ยมแต่ละเหลี่ยมเขาจะไม่คมเห็นไหมครับเนี่ย หัวทรงหัวโซ่นเห็นไหมเนี่ยนี่ เห็นไหมเนี่ยไขนวลเทาเขายังมาคุมอยู่เลยเห็นไหมครับเนี่ย ตอนที่มาลงแมลงลงเจาะกินใหม่ๆนะครับยังไม่ทันแห้งอ่ะ เขาก็ลงมาคุมใช่ไหมครับ จะเสด็จน้ำอะไรแบบเนี้ยนะครับนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยรอย ไอ้พวกหนอนชัยอะไรเจาะนั่นแหละนะครับนะ ค่อยๆชมไปกันนะครับเนาะนี่ เป็นพระเก่านะครับ100 กว่าปี นะครับต้องเป็นเนื้ออย่างนี้นะครับนะ เนี่ยได้เห็นไหม นี่เม็ดแดงเขาอะ เขาจะอยู่ ไปทั่วเลยนะครับ นี่ นี่นะครับนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นร่องอย่างเงี้ยท่านคำนวณเนื้อใส่ไม่พอนะครับ เนี่ย เห็นไหมนี่เม็ดแดงอันนี้ รอยนอนชัยเลยเจาะนะครับนะ เขาจะแบบนี้เลยนะครับนี่ด้านหลัง เห็นไหมเป็นรอยไหม เหมือนก้อนเมฆไหมนะครับ แบบท่านเอาไม้กระบอก ไล่ไปอย่างเงี้ยไล่ไปหาแม่พิมพ์ที่ผมทำให้เห็นเป็นตัวอย่างนั่นแหละนะครับก็จะเกิดเป็นรอยเห็นไหมครับเนี่ย รอยเหมือนกับรอยปูไตนะครับนะ อย่างนี้เลยนะครับ ชมไกลๆอย่างนี้เลย นะครับนะเห็นไหม เป็นความเป็นธรรมชาติไหม ผมต้องบอกทุกท่านว่าพระแท้นะครับต้องมีความเป็นธรรมชาติมาก่อนนะครับนะทรงพิมพ์ก็อย่างนี้เลยเหมือนกับเทวดาเห็นไหมครับเกศ เขาต้องบอกว่า เกิดมาชาตินี้นะครับเวลาไปปิดทองปิดทองเนี่ยผมชอบปิดทองนะครับแล้วผมก็จะไปปิดด้านหลังนะครับนะผมก็จะปิดตรงที่เกศนะครับ กับใบหน้านะครับนะปิดที่เกศเนี่ยความหมายของผมคือตรงนี้ ให้มีปัญญาดีเฉียบแหลมเหมือนกับพระพุทธเจ้า อะไรเงี้ยนะครับนะ ปิดทางหน้าเนี่ยปิดหน้าผากเนี่ยก็ให้มีคน นับหน้าถือตา อะไรเงี้ยนะครับนะ ไม่อธิษฐานอะไรหรอก อธิษฐานอย่างนี้นะครับแล้วก็ปิดขมับนะครับนะสองข้างขอให้มีปัญญาเหนือมนุษย์ใดๆผมก็อธิษฐานอย่างเงี้ยนะครับแค่ 2-3 อย่างนะครับนะ ก็เอาประมาณนี้นะครับเนาะ